ครับคลิปนี้มาดูน้ำโขงแล้วก็จะไปดูการสร้างสะพานในลำน้ำโขงนะครับท่านผู้ชม อันนี้ดูน้ำโขงไปก่อนครับท่านผู้ชม น้ำโขงช่วงนี้ก็แห้งนะครับพี่น้อง ป่า bungkan ก็อยู่ยืนอยู่ตรงที่เขากำลัง ก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้าข้ามน้ำโขงเนี่ยนะครับ จะพาไปดูงานฝั่งประเทศลาวนะครับพี่น้อง ที่มองเห็นอยู่นั่นก็จะเป็นเรือฝั่งประเทศลาวนะครับเขากำลัง ทำการก่อสร้างไม่รู้เขาทำอะไรอยู่ในลำน้ำโขงแต่ได้ข่าวว่าเขากำลังปรับพื้นที่ที่จะเจาะ ที่จะเทเสาในลำน้ำโขงโดยใช้แพ นะครับ แพขนานยนต์นั่นนะครับท่านผู้ชมที่มองฝั่งประเทศลาวเมื่อกี้นะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งประเทศไทยนะครับเขาจะทำแบบนี้ครับฝั่งประเทศลาวก็จะทำแบบนี้ทำเป็นสะพานแบบนี้ยื่นเข้าไปในลำน้ำโขง พอที่จะให้รถแมคโครรถอะไรต่อมีอะไร ไต่เข้าไปทำงานในลำน้ำโขงได้ ฝั่งประเทศลาวนะ ที่มองเห็นในไกลโน้นนะครับท่านผู้ชมแพขนานยนต์ปฏิบัติงานอยู่ในลำน้ำโขงนะครับ เดี๋ยวสุดท้ายบ่าวbungkanจะพาข้ามไปดูฝั่งโน้นว่าเขา งานก่อสร้างเสาสะพานบนดินเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วยังไงนะครับท่านผู้ชม ฝั่งประเทศลาวนะครับจะทำค่อนข้างยุ่งยากกว่าฝั่งประเทศไทยนะครับตลาดสะพาน คอยดูสุดท้ายเดือนปีหน้านะครับ ท่านผู้ชม ปีหน้าเดือนมีนาเมษามางานตรงนี้จะเป็นยังไงช่วงนี้ก็อยู่อย่างนี้อยู่นะครับแต่เขาก็ทำงานของเขาไปเรื่อยๆของเขาอะนะครับ คลิปนี้จะเน้นหนักในเรื่องของฝั่งประเทศลาวนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ตรงที่เรามองเห็นที่เป็นเรือนี่นะครับเขาทำอะไรของเขาอยู่ ก็จะเป็นภาพนิ่งให้แฟนคลับได้ดูนะครับว่าเขากำลังทำอะไรนะครับ ที่มองเห็นไกลๆก็ฝั่งประเทศลาวนะครับพี่น้อง
ตื่นขึ้นมายามเช้า เพื่อหับแสงอรุณ อู้
น้ำโขงช่วงนี้ก็แห้งนะครับท่านผู้ชมน้ำโขงแห้ง ครับก็งานก็คงพอทำได้นะครับ แต่มีคำถามว่าแล้วน้ำโขงแห้งแล้วก็สะพานก็ยังทำอยู่นะครับ ก็ทำนะครับเพราะว่า งานของเขาก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จในช่วงไหนฤดูฝนมาถ้าทำแบบนี้ งานของเขาก็ยังทำได้ของเขาอยู่นะครับท่านผู้ชม ทำเป็นสะพานนะครับจะยาวไปถึงฝั่งทางโน้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฝั่งทางนี้ก็ ที่ลงเห็นแมคโครกำลังทำงานอยู่จะเป็นหลุมอีกหลุมหนึ่งนะเสาเสาหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เสาสะพาน จะเป็นสะพานแขวนนะครับพี่น้อง ในลำน้ำโขงนี้จะห่างกันมากๆเลยนะครับสำหรับ สำหรับตัวเสานะ
ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งอัญมณีแห่งแม่น้ำโขง
เดี๋ยวจะพาข้ามไปฝั่งลาวนะครับเดี๋ยวท้ายๆบ่าวbungkanจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศฝั่งลาวนะครับ
ที่ยังคงเอาไว้ประเพณี ของ
แผ่นดินลาวสวยงามแท้ๆเชิญมาเที่ยวเมืองลาว ลาว simply beautiful.
ตื่นขึ้นมายามเช้า เพื่อหับแสงอรุณ อู้
ชมทิวทัศน์ที่สวยงามบ่เหมือนที่ใดในโลก
But it's the smile, it's the people, the uniqueness, that's the real highlight.
Come experience firsthand tropical weather, see the unspoiled land, the beauty of nature.
นี่ครับท่านผู้ชมมาฝั่งประเทศลาวในลำน้ำโขงแล้วเรือเขากำลังทำแบบนี้ครับท่านผู้ชม กำลัง ทำเสานะครับทำเสาก็ก็คงจะทำ เสาสะพานเหมือนกับฝั่งประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะให้รถแมคโครรถอะไรตายมาได้ ในลำน้ำโขงนี่นะโอ้ลงทุนมากมากจริงๆว่าอย่างนี้ ก็คอยติดตามนะครับท่านผู้ชมอันนี้ร่องน้ำลึกนะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นร่องน้ำลึก ตรงแบ็ครถที่มองเห็นไกลๆเมื่อกี้นะครับที่เรือมองเห็นไกลๆเมื่อกี้นะครับเรืออยู่ในลำน้ำโขงนะครับ อันนี้จะเป็นอยู่ในฝั่งของประเทศลาวนะครับ เสาเขาก็กำลังทำนะครับกำลังทำกันใหญ่เลยคนงานนะครับท่านผู้ชม แต่ท้ายจะมีเสา ที่ทำเสร็จไปแล้วก็มีนะครับท่านผู้ชมสำหรับเสาสะพานนะ อันนี้จะเป็นต้นที่สูงที่สุดของฝั่งประเทศลาวนะครับริมน้ำโขงเลยนะครับ ตอนนี้นะ เดี๋ยวท้ายๆจะมีเสาที่เขาเทเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ แต่ก็ไม่สูงนะครับต้นที่เขาเทเสร็จเรียบร้อยแล้ว อยู่ท้ายๆที่ทางขึ้นนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่สูงแต่ถ้าเขา เทปูนเทอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแต่คานนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ฝั่งประเทศลาวนะครับท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมมองเห็นภาพนิ่งอยู่ตรงนี้จะเป็นฝั่งประเทศลาว นี่นะครับท่านผู้ชม เสาสะพานต้นแรกนะครับ ที่เลยลงไปหน่อยก็จะเป็นทางขึ้นเขากำลังทำกันอยู่นะครับท่านผู้ชม
เสา เพื่อหับแสงอรุณ
ฝั่งประเทศลาวนะครับงานตรงนี้ เสาหล่อเรียบร้อยแล้วสำหรับเสาต้นแรก แต่จะเป็นเสาทางขึ้นก็ไม่สูงนะครับ แต่ถ้าเป็นเสาในลำน้ำโขงเมื่อกี้ท่านผู้ชมก็ได้เห็นแล้วว่าสูงมากๆเลยนะครับ
Real highlight.
เอาภาพบรรยากาศล่าสุดงานหล่อเสาสะพานทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันพี่น้องครับ